อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ตอนนี้เราอยู่ในงานบัณฑิตป้ายแดงของมหาลัยอัล-อัซฮัร 2022/2023 เราจะไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของบัณฑิตนะครับว่ารู้สึกยังไงในการที่เขาได้จบการศึกษาทางไหนครับ
เราสัมภาษณ์คนแรก
รู้สึกยังไงที่คุณได้จบการศึกษามหาวิทยาลัยอัล-อัซฮัรขอ 3 คำ
จบสักที
พอไหมฮะจบสักที
การอะไรครับเนี่ย
นี่รายการหวานเจี๊ยบยังไงบ้างได้จบการศึกษาในปีนี้ผมขอ 3 คำ
3 คำ
เกี่ยวกับการที่คุณได้จบมหาลัยอัล-อัซฮัร
ว้าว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 
เป็นไงครับเอาเรื่อง3 คำบัณฑิตอีกหนึ่งคนนะครับจะทราบว่าคุณรู้สึกยังไงที่คุณได้จบการศึกษาแต่ผมขอแค่3 คำเท่านั้น
ภูมิใจจัง
ภูมิใจจังโอ้ย
มาที่
ให้สลามเพราะนะครับอยากจะทราบว่ามีความรู้สึกอย่างไรที่คุณได้จบปีนี้ขอแค่3 คำเท่านั้น
เหนื่อย
3 คำ
จังหู้
<laughs> 3 คำเหนื่อยจังหู้เป็นคำที่อีสานมากนะครับเราจะมาถามสตรีนะครับ รู้สึกอย่างไรที่ได้จบมหาลัยขอแค่3 คำเท่านั้น
จะพูดว่าอะไรอ่ะต้องซึ้งปะ
แล้วแต่ได้เลย
อดทนมาก
อดทนมาก ผมอยากจะทราบว่ารู้สึกอย่างไรบ้างที่คุณได้จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอัล-อัซฮัรในปีนี้
แต่ขอแค่3 คำเท่านั้นครับ
คำนี้ละโอเค
ขอสัมภาษณ์รู้สึกยังไงกับการจบการศึกษาอัล-อัซฮัรในปีนี้3 พยางค์
3 พยางค์ดีใจมาก
ดีใจมากดีด้วยครับแค่นี้ดีใจมากโอเคครับต่อไปนี่ครับรู้สึกยังไงกับการสำเร็จการศึกษาในปีนี้ครับขอ3 พยางค์
มันสุดมาก
มันสุดมากโอเคครับ รู้สึกไงกับการสำเร็จการศึกษาในปีนี้ครับขอ3 พยางค์แทบลากเลือดแทบลากเลือดจุกรองครับ
ขอรบกวนสัมภาษณ์หน่อยนะครับนี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
ปทุมธานี
ปทุมธานีสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงที่ได้จบมหาลัยอัล-อัซฮัรในปีนี้ขอ3 คำ
คุ้มค่ามาก
คุ้มค่ามากนะครับครับผมยินดีด้วยครับ
ครับผม
สัมภาษณ์หน่อยครับ
มาสัมภาษณ์ด้วย
ครับผม บางอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่กรุงเทพครับผมมรัตนโกสินทร์
อมรัตนโกสินทร์อยากจะสัมภาษณ์ว่าบางรู้สึกไงในปีนี้ที่จบการศึกษาสั้นๆ3 พยางค์
อันฮัมดูแต่ว่าไปตักเดทที่หลังเอา
เที่หลังนะครับบ้านฮัมดูยินดีด้วยครับ บางอยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
บางรู้สึกยังไงที่ได้จบการศึกษาปีนี้ขอแค่3 พยางค์
เพลียมาก
เพลียมากๆนะครับคุณรองครับ ตอนนี้ง่วงมาก
ขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับบางอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่จังหวัดสตูลครับภาคใต้นี่เองนะครับบางรู้สึกไงที่ได้จบการศึกษาในปีนี้แต่ผมขอเป็น3 พยางค์
ดีใจมาก
ดีใจมากครับชิกรอนครับครับยินดีด้วยครับอยู่จังหวัดอะไรครับ
ผมอยู่จังหวัดตราดครับผมอำเภอแม่สอด
ภาคเหนือนะครับเอาสัมภาษณ์ความรู้สึกที่ได้มหาลัยอัล-อัซฮัรในปีนี้ขอเป็นแค่3 พยางค์
มีความสุข
มีความสุขชิกรอนมากครับยินดีด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมเดียวนิดเดียว3 คำ
สัมภาษณ์นะครับบัณฑิตมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดฉะเชิงเทรา
จากฉะเชิงเทรารู้สึกในการรับปริญญาวันนี้3 พยางค์
ซึ้งใจมาก
โอเคครับ ไม่ป่ะโอเคอยากสัมภาษณ์ว่าบัณฑิตวันนี้มาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากจังหวัดสตูล
อยากถามรู้สึกยังไงกับการที่สำเร็จการศึกษาในอัล-อัซฮัรเพียง3 พยางค์
ปลื้มใจมาก
โอเคครับ อยากสัมภาษณ์ว่าบัณฑิตมาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสงขลาครับ
มาจากจังหวัดสงขลาถามความรู้สึกในวันนี้รู้สึกยังไงกับการสำเร็จการศึกษาจากรั้วอัซฮัร3 พยางค์
ซึ้งใจสุด
ซึ้งใจสุดบัณฑิตมาจากจังหวัดอะไรครับ
ปัตตานีครับ
ปัตตานีครับถามความรู้สึกในการสำเร็จการศึกษาเพียง3 พยางค์
ยินดีด้วย
ยินดีด้วยโอเคครับยินดีด้วยครับมาจากจังหวัดอะไรครับ
เพชรบุรีครับ
คนนี้ครับ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพรู้สึกยังไงกับการจบการศึกษาขอ3 พยางค์ครับ
ดีใจครับ
คนนี้ครับ
ตื้นตันค่ะ
สุดยอดครับบัณฑิตมาจากจังหวัดอะไรครับ
มาจากกรุงเทพครับ
ความรู้สึกในการสำเร็จการศึกษา3 พยางค์เท่านั้น
สุดยอดมาก
สุดยอดมากครับโอเคครับ มาจากจังหวัดอะไรครับ
ฉะเชิงเทราครับผม
อยากถามความรู้สึกการสำเร็จการศึกษา3 พยางค์
ดีใจมาก
จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดกรุงเทพครับ
รู้สึกอย่างไรบ้างแต่ขอเป็น3 พยางค์
ซึ้ง ดีเยี่ยม
ซึ้งดีเยี่ยมขอบคุณครับยินดีด้วยครับ ครับวันนี้ผมขอปิดคลิปนะครับแล้วก็ยินดีกับบัณฑิตทุกคนนะครับที่ได้รับวุฒิการศึกษาในปีนี้ก็ขอให้ทุกคนนำความรู้ไปปฏิบัติใช้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ومن قلبي كده من.